สวัสดีครับแล้ว FC ทักทายเข้ามาแล้วได้ยินชัดเจนพบกับเรา3คน3ประสานในรายการ
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
จุ้ยเที่ยงวันวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี มาเริ่มกันเรื่องเคหสถาน ที่ คือก็ต้องมาย้ำ
ครับ
เอาให้ดูก่อนอันนี้วันนี้จะพูดถึง เรื่องนี้ค่ะ เรื่องฟองน้ำ
อื
มันฟองน้ำยังไงฟองน้ำฟองน้ำไหมฟองน้ำเถอะทุกคนฟองน้ำไหมจ๊ะ
ม ใช่
เห็นไหม
เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติกลมๆอันเดียวเนี่ยมันยังไม่ดูเป็นฟองน้ำ
อ่าฮะ
ทีนี้มันมีทั้งกลมใหญ่กลมเล็กแล้วมันอยู่ใกล้ๆกันนึกถึงเวลา
กลมเล็กกลมใหญ่
ที่พี่ตะโตบอกเคยบอกเวลาที่เราว่ายน้ำแล้วเราทำฟองอากาศในน้ำอ่ะมันก็จะ
หายใจในน้ำอ่ะ
เป็นก้อนกลมๆใช่ใช่
มันออกมาตามรูจมูกอ่ะ ให้ดูอีกทีสิฟองน้ำไหมจ๊ะ
ใช่ อ่า
ฟองน้ำก็แล้วไงอ่ะฟองน้ำอ่ะ
นะ ก็ดีนะ
เนาะ
เออ มีโอโซนดี
ใช่แต่เอามาตกแต่งในบ้าน
ไอ้ตกแต่ง
ทำให้มี
ตกแต่งก็สวยงาม แต่ที่พี่โตมาให้ดูเนี่ย
จ้ะ
มัน
มันไม่ดียังไง
มันเกินระดับสายตาเลยระดับศีรษะทั้งนั้น
นี่สีแดงเว้ยสีแดงสีดำสีขาว
แล้วก็เรื่องสีด้วย อย่างที่รู้ก็คือน้ำเนี่ยเป็นธาตุน้ำ
จ้ะ
สีฟ้า <laughs> เออส่วนนี้มันคือสีแดง แดงคือไฟ
อ่ะ อือฮึ
น้ำกับไฟอยู่ด้วยกันก็ ดี
ปะทะ
ก็ปะทะกัน ก็จะมีผลต่
คือ
อทิศนั้นๆที่มันประจำอยู่
แล้วพอคนเนี่ยลูกศิษย์เราอะลุงพอเวลาได้ยินอาจารย์ สอนตอนฮวงจุ้ยรับอรุณค่ะจะได้ยินอาจารย์พูดบ่อยมากโดยเฉพาะเวลาที่ไปตรวจบ้านคอนโดดาวเหินสวรรค์แล้วอาจารย์ก็จะต้อง ประตูน้ำไฟ
อ่า
ประตูน้ำไฟ
ครับ
อธิบายมาก่อนกับ เรื่องฟองน้ำภาพที่เห็นการตกแต่ง แล้วก็ไอ้คำว่า น้ำไฟเนี่ย
อืม
มา
เรื่องฟองน้ำ
เรื่องฟองน้ำก่อนนะ
เอาเรื่องฟองน้ำก่อนนะโอเค
จ้ะ ฟองน้ำ
คือ
บุ้ม
ฟองน้ำเนี่ยหรือ
นี่ฟองน้ำ
ฟองอากาศ
ได้ไหม
คือมันจะเกิดกรณีพวกนี้ได้หรือมันเกิดจากภาวะที่มีน้ำจริงๆจะให้เห็นเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันเหมือนเป็นตัวแทน
อืม
อย่างที่คุณแตงบอกว่า มันเหมือนเป็นตัวแทนของน้ำแล้วเพราะมันมีเกิดเป็นฟองขึ้นมา
ต้องเอาโซดามาเลย
นะ
อ่านั่นไง
อ๋อใช่ไหม
เพราะฉะนั้น สิ่งนี้พอมันอยู่ในบ้าน
On the rock จ้ะ
สิ่งนี้พอมันอยู่ในบ้าน
อือฮึ
แล้วอย่างที่คุณแตงบอกเมื่อสักครู่ว่าถ้า ระดับที่เรามองเห็นเนี่ยเกินระดับสายตาเรา อันนี้ก็เรียกว่าเป็นภาวะน้ำเหนือหัว ก็เกิดภาวะ
อืม
จมน้ำอันนี้ง่ายๆเรียกว่าภาวะจมน้ำก็แล้วกัน
อืม อืม
แล้วคราวนี้ นอกจากจะภาวะจมน้ำแล้ว
อืม
ยังมีเรื่องของสีที่มาเกี่ยวข้อง
ค่ะ
ใช่
พอมีสีแดงเข้ามาเกี่ยวข้องเมื่อไหร่ก็แสดงว่าแดงนั่นคือไฟมาแน่คุณต้องจำให้ดีเลยว่าสีแดงคือธาตุไฟ
อืม
สีดำคือธาตุน้ำ
อื
อืม
เมื่อน้ำไฟชนกันก็คือความเสียหายทางการเงินอย่างแน่นอนหลีกเลี่ยงไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
และยิ่งแบบมีให้เห็นแบบ
อืม
ประจำประจำอย่างที่คุณแตงบอกเหมือนกันว่าถ้าอยู่ทิศไหน
อืม
ทิศนั้นเสียหายเรื่องการเงิน
อืม
ยิ่งถ้าบอกว่าไปอยู่ทิศของ NE เรื่องทางทรัพย์แล้วโอ้โหแบบ
อืม
คุณไม่มีทางได้เก็บตังค์แล้วงานนี้
อืม
อืม
ถ้าคุณไปอยู่ในทิศ N การงานเสียหายคือทำงานยังไงก็ไม่ได้เงิน
อืม
นึกออกไหม
อืม
ไปอยู่ NW ก็หมายความว่ายังไงยังไงก็ไม่มีผู้คอยช่วยเหลือทางด้านการเงินคุณละ
อืม
อืม
เพราะว่า NW มันเสียหายไปเพราะฉะนั้น
ครับ
ค่ะ
สิ่งที่เราเห็นเนี่ยอยู่ทิศไหนก็แล้วแต่ความเสียหายนอกจากจะเห็นแบบตรงหน้าแล้วเนี่ยซึ่งหน้าแล้ว มันก็ลึกซึ้งไปถึง ความปรารถนาของแต่ละทิศแล้วยังเกี่ยวโยงไปถึงตัวบุคคลของแต่ละทิศอีก
ใช่
อืม
ถูกไหม
ครับ
ถ้าคุณไปอยู่ทิศ N ก็เป็นลูกชาย คนที่สอง
อืม อ่า
ก็จะมีปัญหาเรื่องนี่แหละเรื่องเกี่ยวกับภูมิแพ้บ้างเรื่อง ทำงานแล้วแบบไม่ประสบความสำเร็จบ้างเนี่ยไม่มีเงินทุนหมุนเวียนบ้างอะไรเงี้ย
ถ้า
อืม
ก็จะโดนไปด้วย
จะดูลึกลงไปใช่ไหมอืม
ใช่ก็ดูลึกลงไปด้วย
อืม
นะขณะเดียวกัน เรื่องของฟองน้ำเนี่ยถ้าเกิดมาทำเป็นนาฬิกา ก็หมายความว่านาฬิกาคุณเนี่ย เวลาคุณเนี่ยก็เสียหาย
อืม
ถูกไหมเพราะ
ค่ะ
อืม
มันถูกทำลายมีการปะทะกันตลอดเวลา แล้วทำให้เวลาของคุณเนี่ยที่ว่า เวลาคุณเป็นเงินเป็นทองที่เราพูดกันเสมอว่าเวลาเป็นเงินเป็นทองเนี่ยตอนนี้เวลาเนี่ยเรียกเนี่ยเสียเงินเสียทองแล้ว
อืม
มันไม่ได้เป็นเงินเป็นทอง
มันเร่งตลอดเวลา
มันจะมีเสียหายมากกว่าเพราะฉะนั้นสิ่งพวกนี้
ครับ
อย่างที่เราเคยบอกอยู่เสมอว่าในทางฮวงจุ้ยเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องไปดีไซน์อะไรที่มันผิดแผกแตกต่างจากสิ่งที่เป็นปกติ เพราะเราทำไปแล้วบางครั้งมันดูดีดูสวยงาม แต่เขาเรียกว่าผลพวงที่ตามมานี่คือความเสียหายที่เราคาดไม่ถึง
อืม
อืม
ถ้าเราไม่ได้เรียนรู้ฮวงจุ้ยอย่างลึกซึ้งเพียงพอไง
ค่ะ
ครับ
ก็เกิดความเสียหายได้
อืมแล้วอย่างที่บอกว่าน้ำไฟพอดีเนี่ยมีลูกศิษย์ น่าจะเพิ่งเกิดเป็นลูกศิษย์เพิ่งเกิด
โอเค
น่าจะเพิ่งเกิด
คือ
เออ
แล้วเขาบอกว่าช่วยอธิบายโลโก้ ของ
อ่า
สถานีเชื้อเพลิง
อ่า
ปั๊มน้ำมันอันนึงที่ใช้โลโก้สีฟ้าเนี่ยเขามาไม่ทันกับสมัยก่อนที่ท่านอาจารย์ไปทำฮวงจุ้ยให้ที่นี่
คือ โอเค
ครับ
รู้10 กว่าปีที่แล้วนี่
คือคำว่าน้ำไฟเนี่ย
อืม
ในทางฮวงจุ้ยก็ยังถือว่า ไม่ใช่เกิดความเสียหายอย่างเดียว
อืม
เพราะว่าของน้ำไฟที่เขาเรียกว่าสมดุลต่อกัน
ต้อง
ไม่มีอะไรมากเกินไปหรือน้อยเกินไปเนี่ย
อืม
ก็ให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองได้
อืม
คือถ้าไฟเยอะเป็นไง
น้ำก็เหือดแห้ง
น้ำ อืม
แต่ถ้าน้ำเยอะ
น้ำเยอะก็ดับไฟ
ลำดับไฟ
ดับไฟ
ใช่เพราะฉะนั้น
อืม
อืม
ทุกอย่างก็คืออย่างที่ท่านอาจารย์กล่าวว่าฮวงจุ้ยคือสมดุลหยินหยางไง
ค่ะ
ใช่ครับ
เมื่อเราเกิดภาวะสมดุลหยินหยางเกิดภาวะสมดุลของน้ำไฟเมื่อไหร่เนี่ยสิ่งพวกนี้จะเกิดความเจริญรุ่งเรือง เหมือนที่บางท่านจะเคยได้ยินคำว่าน้ำไฟรุ่งเรือง หรืออย่างว่าติดประตูน้ำไฟอย่างเงี้ย
อืม
ก็ประมาณนี้
อืม
นะเพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็นการดีไซน์หรือเป็นการออกแบบที่เรียกว่าให้เกิดภาวะสมดุล
อืม
มีความเจริญรุ่งเรือง แล้วก็มันไม่ใช่มีเฉพาะ น้ำไฟอย่างเดียวยังมีสีขาว
อืม
อย่างน้อยก็มีอีกธาตุหนึ่งเข้ามาอยู่อย่างน้อย
คือมีสาม
มีสามธาตุ
เออใช่ใช่
ธาตุลงไปในนั้น
ใช่ให้แบบเป็นเรียกเป็นครบวงจรใช่วงจรธาตุ
มันเป็นวงจร อ่า
มันก็เกิดภาวะความเป็นมงคลได้
ใช่จะสังเกตดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างคำว่าประตูน้ำไฟถ้าใคร
ครับ
เรียนรู้ลึกๆเข้าไปจะ
อ่า
คนไปหาเพื่อนที่ขึ้นประตูดาวเหินสวรรค์ก็ได้เขาอาจารย์เขาจะทำให้ขนาดเนี่ยมี
ต้องเท่ากัน
เท่ากัน
เท่ากัน
ใช่น้ำไฟที่ต้องขนาดของกรอบ
เออ
ครับ
ประตูต้องเท่ากันแม้แต่บ้านบางบ้านนะ
อืม
อืม
ใช่
ที่เกิดภาวะที่เรียกว่าเป็นพิฆาตหรือไม่เป็นมงคลเนี่ย
อืม
ท่านอาจารย์ก็ใช้วิชานี้ช่วยแต่เป็นกรณีกรณีไป
ใช่ใช่
เป็นวิชาเฉพาะนะอย่างที่บอก
เฉพาะบ้านเฉพาะคนเฉพาะทิศทางอีก
อ่า ค่ะ
แล้วก็การใช้คืออย่างที่บอกว่า กรอบที่ใช้เนี่ย ทั้งสองสีต้องเท่ากัน
อืม
ขนาดต้อง กว้างๆเท่าๆกัน
อืม
ถึงจะโอเค
โอ้โห FC ตัวยงบอกว่าชอบรายการนี้มาก
FC ชื่อ อ๋อ
เออ เออขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
แล้วที่บอกไอ้กรอบประตูน้ำไฟเนี่ย
อ่า
ต้องสังเกตว่าส่วนมากเป็นไม้
ใช่
ฉะนั้นมันจะเป็น
ใช้ไม้ทำ
สามธาตุเรียง
สามธาตุด้วย
ก็เป็นน้ำไม้ไฟ
ถูก
ใช่
ทีนี้มันก็จะส่งเสริมกันหมด
ต้อง
ใช่วงจรธาตุมันครบไป
นี่ก็ถือว่าครบแล้วนะครับ
ค่ะ ก็เรียนรู้จากรายการเราไปเรื่อยๆเราก็จะมีตัวอย่างจากชีวิตจริง
ครับ
เรียกว่าไลฟ์แล้วก็การไปได้ประสบการณ์จริงนะติดตามท่านอาจารย์ไปแล้วก็มาแบ่งปัน
ใช่โดยปกติ ที่พี่โตเอามาให
ถูก้
เรียนรู้เนี่ย
ก็เอาจุดที่เจอมา
เอาจากที่เราเจอมานี่แหละ แล้วก็มาพูดคุยกัน นะครับ
คุณแจงลุงนะคะเมื่อกี้มี FC ท่านหนึ่งสอบถามเข้ามาเหมือนกันวันนี้เป็นวันขอ
อภัย
อภัยฟ้าดินเขา
ฟ้าไผ่
ครับ
ถามว่าปักธูปปักที่ดิน หรือปักที่ไงคุณขออนุญาตท่านอาจารย์เอารูปมาให้ดูเป็นตัวอย่างได้ไหม
มีวันนี้มีรูป
อ๋อ
อ่า
ขอ
โดยปกติทางฮวงจุ้ยเนี่ยนะเวลาทำพิธีอะไรกลางแจ้งเนี่ย เราก็ต้องมี อย่างน้อยก็ต้องมีแก้วใส่ข้าวสาร
ถ้วย ใส่ข้าวสาร
เอ
เป็นการเฉพาะ
นี่แบบนี้
นะ
นี่นะครับ
คือใส่ข้าวสารเฉพาะ
เป็นแก้วแล้วใส่ข้าวสารนะเราจะไม่ไปใส่ดินใส่ทรายอะไรทั้งสิ้นนะใช้ข้าวสารนี่แหละ
จริงๆตามหลักวิชาฮวงจุ้ยเราอ่ะทุกอย่างเลยอ่ะท่านอาจารย์จะให้ใช้ข้าวสารอ่ะปักธูปเราไม่ใช้ดินไม่ใช้ทราย
ง่ายๆ ใช้ข้าวสารช่วยปักธูป ใช่กระถางไหว้ครูบาอาจารย์ทั้งหมดก็ใช้
ครับ
ข้าวสาร
ข้าวสาร
อืม
นี่
ถึงเวลาก็ยก ออกแล้วก็ข้าวนี่ก็เราก็ไปโปรย ให้นกกินไป
ใช่
เป็นมงคลไป
แค่นั้นเองใช่
กระทั่งกระถางตีจู้เราก็ใช้ข้าวสาร
เราจะไม่ไปปักลงดินอย่างนั้นเราจะไม่ใช้ปักลงดิน
ไม่มี ส่วนใหญ่ลูกศิษย์ฮวงจุ้ยอ่ะให้รู้ไว้เลยโอเคให้รู้ไว้เลยว่าให้ทำ
เราก็
แก้วใส่ข้าวสาร
ใช่
ครับ
ไว้ปักธูป
ใช่ใช่
อ่า
เรื่องนี้ก็ดีเหมือนกันเพราะว่า
ใช่
อืม
ท่านอาจารย์สอนมาตั้งนานแล้วใช้ทราย
ใช่
ใช่
เนี่ยไม่เป็นอัปมงคลเพราะว่าตัวทรายอ่ะมันมีความร่วน
อืม
แล้วทำให้เหมือนกับไม่มั่นคง
ครับ
ไม่อุดมสมบูรณ์เท่ากับข้าวสารนะจ๊ะ
อืม ใช่
ทีนี้มาถึงช่วงไหนแดง
ของ
โอ้
ของขลังใช่ไหมเออ
เลยปีใหม่มาแล้วเลยปีใหม่มาแล้ว
ใกล้ละใกล้ละ
เอาไหว้วันไหนอะไรยังไงบอกมาซิ
ภาพที่เห็นนี่คือเรียกว่าเทพเจ้าเตาไฟ ซึ่งผมเชื่อว่าทุกบ้านที่ทำฮวงจุ้ยและมีห้องครัวเนี่ย จะต้องมีภาพนี้อยู่ในครัวอย่างแน่นอนคือติดไว้ที่ด้านหลังของเตาไฟ
ใช่ค่ะ อือ
ครับ
ของบ้านนะฮะของครัว
ฮึ ค่ะ
ก่อนวันตรุษจีน7 วัน วันตรุษจีนปีนี้คือวันที่ 22คุณก็นับไปเลย21
ถูกต้อง
20 19 18 17 16 15เนี่ยวันที่15คุณก็เริ่มเลย
15
สามารถ นะฮะนำภาพเทพเจ้าเตาไฟนี้ออกมาเขาเรียกว่าส่งท่านขึ้นสวรรค์ โดยการต้องนำน้ำผึ้งเนี่ยไปป้ายที่ปากท่านก่อน
ปั๊บ
นะฮะเป็นพิธีว่าเหมือนกับว่า ท่านเนี่ยอยู่กับเรามาครบปีนึงแล้วท่านก็จะเอารายงานผล การทำครัวของเรานี่แหละความอุดมสมบูรณ์ของบ้านเรานี่แหละขึ้นไป
อืม
ผลประกอบการ
รายงานขึ้นสวรรค์ไป
อืม
เพราะฉะนั้นก็คือเราก็ทาปากให้ท่านนิดนึงเขาเรียกแต่งองค์ให้ท่าน
ค่ะ
อ่า
แถวบ้านเรียกติดสินบนป้า
อ๋อไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่นะอย่างนั้นนะเออ
ก็เรียกว่าทาปากให้ท่านนิดนึง
ปากจะได้หวานหวาน
เออ
แบบปากท่านแห้งอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทาให้ท่าน
<laughs>
อะไรแบบดูชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำหน่อยเล็กน้อย นะ
มีถุง
อาจารย์
ขนมติดไม้ติดมือไหม
คืออย่างนี้แล้วแต่
ไม่มี
คือบางบ้านอาจจะมีความเชื่อว่าการส่งเจ้าขึ้นสวรรค์อาจต้องมีการจัดของไหว้
จะโต๊ะ
อ๋
อันนี้แล้วแต่ท่าน
อ๋อโอ
อ
คือ
ผลไม้ห้าอย่าง
เค
มันไม่เป็นต้องไปจัดเป็นโต๊ะนึกออกไหม
ครับ
คุณอาจจะแบบจัดเป็นถาดก็พออย่างเช่นเหมือนเนี่ยมีส้ม
อ่ะเข้าใจ อ่ะ ค่ะค่ะ
อืม
อืม
มีน้ำ
อือฮึ
ครับ
มีขนมอะไร
อืม
อืม
ประมาณนี้แล้วแต่ความเชื่อท่าน
อืม ค่ะ
ส่วนท่านจะจุดธูปหรือไม่แล้วแต่ท่านอีกเหมือนกันเพราะมันอยู่ในครัว
เอาตามสะดวก
คือเราจะทำอย่างเงี้ยมันต้องไปทำในตรงหน้าเตาไฟ
อื ม หน้าเตาใช่
แล้วคุณต้องทำความสะอาดเตาไฟเรียบร้อยเพราะเทพเจ้าเตาไฟเนี่ยภาพที่ติดอยู่ตรงหลังเตาไง
ค่ะ
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยภาพเนี่ย เมื่อคุณทำพิธีส่งเจ้าขึ้นสวรรค์หมายความว่าคุณต้องถอดภาพเดิมออกมา แล้วคุณต้องนำไปเผาไฟ
อืม
คือยังก็ต้องพาท่านแบบไม่ใช่ว่า
ขึ้นสวรรค์อย่างสมบูรณ์ท่านจะได้ไปหาไป
อย่างสมบูรณ์แบบ
นึก
กราบทูลเง็กเซียนฮ่องเต้
ฮ่องเต้
ฮ่องเต้ได้
อ่าอ่า
นะ
อืม
อันเนี้ยจำเป็นแล้วเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็คือ หลังจากวันตรุษจีนไปอีก7 วันเนี่ยหมายว่าท่านจะลงมาแล้ว
อืม นับมาอีก
ท่านจะลงมาแล้ว ก็คือหมายว่านำความมงคลหรือคำอวยพรต่างๆจากสวรรค์ลงมาสู่บ้านเรา
29
ครับ
เราก็ทำพิธีต้อนรับท่านโดยการติดภาพใหม่
อืม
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 นะติดภาพใหม่ในตำแหน่งที่คุณต้องทำความสะอาดผนังให้เรียบร้อยทำความสะอาดเตาให้เรียบร้อย
ค่ะ
แล้วก็รับซะเพราะเนี่ยเป็นเคล็ดสำคัญประจำครัวของคนทำฮวงจุ้ยทุกบ้านที่ต้องมี
มีได้ทุกบ้านนะ
ละเลยไม่ได้
เออ
ผมบอกให้เลยนะละเลยไม่ได้
ค่ะ
เราเคยเจอเป็น ลูกศิษย์บางท่านน่ะที่ทำร้านอาหารเนี่ยเขายังมีภาพเตาไฟไปติดตรง
ตรงเตาเขาที่เขาทำอาหารใช่ไหม
ครัว ที่ทำอาหารเลยก็มี
ค่ะ
นะก็ถือว่าเป็นสิ่งมงคลประจำปีที่คุณต้องทำ
อืม อืม
ครับ
ทุกปี
อืม
คือตัว
ปีหนึ่งก็เปลี่ยนทีหนึ่ง
ยังหวังว่าจะไม่มีคำถามสำหรับลูกศิษย์บางบ้านไงที่บอกว่าหนูอ่ะไม่ได้ทำอาหารทาน
อืม
คือไม่สะดวกทีนี้หนูก็อยากจะมีเทพเจ้าเตาไฟเหมือนกัน
มีได้
อ่าตรงไหนคะ
ก็อย่างที่บอกไงว่าถ้าคุณ
ตรงไหนได้บ้าง กระติกน้ำร้อนเนี่ย
มีครัวไงนึกออกไหม
อามีครัว
อืม
แล้วคุณมีเตาอยู่ นะฮะ
แม้คุณจะไม่ค่อยได้ทำ
ถึงแม้เตานั้นคุณจะไม่ค่อยได้ทำก็จริงแต่คุณถือว่ามีเตาประจำบ้านแล้ว
โอเค ค่ะ
ประจำครัวแล้วคุณก็ติด
อืม
เออ
ได้
ครับ
แต่ประเด็นคือคุณต้องให้บริเวณนั้นสะอาดอยู่ตลอดเวลา
เออ อืม
อืม
เพื่อให้ดูดี
ครับ
แต่จริงๆนะก็แนะนำเพิ่มเติมไหนๆคุณมีครัวแล้วคุณติดเทพเจ้าเตาไฟแล้วถึงคุณไม่ค่อยได้ทำคุณต้มน้ำกิน
ต้มน้
อืม
ำชงกาแฟ
ติดไฟบ้างติดไฟบ้าง
เออ
ต้มไข่เจียวไข่
อืม
ถ้าไม่สะดวกอย่างนั้นก็ต้มน้ำใส่กระติกอะเอาไป
อะไรนี้ทาน
ใช่
กินที่ทำงาน
ต้มทิ้งไว้แล้วก็
กิน
ก็ได้
เทน้ำออก
กาแฟ เออได้
ใช่ หรือกระทั่งบางคนบอกว่าอ๋อ ทั้งต้มแล้วก็มีเอาน้ำบางส่วนที่ต้มแล้วอะค่ะไปทำน้ำหยางไปทำเคล็ดน้ำอื่นๆในบ้านได้ด้วย
อ๋อ ดี
ได้หมดได้หมด
เออก็ดีก็ดีใช้ได้
ดีเลยดีครับ อืม
น้ำเคลื่อนไหวต่างๆคุณใช้น้ำที่ต้มแล้วเนี่ยใช้เกิดประโยชน์สูงสุด
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
อ่ะทีนี้มาปิดท้ายกันด้วยเรื่องฮวงจุ้ยในใจแห่งเต๋าหมวกดำฮวงจุ้ยของอาจารย์หม่าค่ะ
อันชีวิตของครูนั้นเปรียบได้เหมือนกับแท่งเทียนที่จุดแล้วย่อมให้แสงสว่างแก่ศิษย์ และผู้อื่นแต่ตัวเองนั้นก็ต้องมอดไหม้ไปทุกที
โอ
ทุกที
้
และทุกที
คุณมองฝั่งนู้นฝั่งนู้นก็เกิดอาการ
โอ้
<laughs>
คุณเอาคำนี้นี่ท่านอาจารย์เขียนไว้ล่วงหน้าอย่างนี้
อ่า
ตรงกับช่วงสถานการณ์นี้
สถานการณ์อะไรครับพี่
ก็อาจารย์น่ะบอกอยู่เสมอว่าให้ศิษย์เนี่ยเร่งรีบทำฮวงจุ้ยเพราะว่าอาจารย์เนี่ย
ครับ
ทุ่มสุดตัวละ
อ่า
ทิ้งตัวละ
อาจารย์อยู่ในวงการมานานแล้ว
ถูกก็จะเหนื่อยบ้างอะไรบ้าง
เออ แล้วก็เหมือนกับว่าอาจารย์อยากจะ
พักเหรอ
มีเส้นทางใหม่ๆอาจจะแบบ อาจจะต้องไปในทางที่อาจจะทำบุญมากขึ้นหรืออาจจะ
อ๋อ ล้างมือล้างมือเนี่ยมีที่มีลูกศิษย์บอกว่าอาจารย์อย่าเพิ่งล้างลูกศิษย์เพิ่งเข้ามาใหม่
อืมอืม อ่า
ยังไม่ได้เรียนฮวงจุ้ยนี่คำนี้พี่ตาโตก็เจอ
ครับ
หลายๆคนก็บอกพี่ตาโตช่วยบอกท่านอาจารย์หน่อยได้ไหมว่าหนูเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยอยู่ต่อเลยได้ไหม
แนะนำว่าไปดูคลิปเยอะๆ
ดูคลิปย้อนหลัง
เยอะๆเยอะๆนะครับ
อ่า
คือถ้าเกิดมีความตั้งใจจริงๆนะ
อืม
ไปดูคลิปย้อนหลังเยอะๆเพราะว่าพี่ตาโตเนี่ยเขาลงคลิปที่เป็นความรู้ทั้งหมดทั้งอาจารย์สอน
ใช่
เขากลางวันเย็นอ่ะ
ทั้ง ทั้งทีมงานสอนทุกอย่างอยู่ใน
อยู่นั้นหมด
YouTube ผม อาจารย์หมากแฟนคลับ
อาจารย์หมาแฟนคลับ
ทั้งหมดแล้ว นะครับเป็นพันๆคลิปเลยมั้ง
โอ้โหเยอะ
เยอะมาก ถ้าเกิดคุณดูได้เนี่ย คุณได้ความรู้เยอะมากเลย
อือฮึ
นะครับ อืม
คุณใหญ่ก็คิดว่ามันต้องรอเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ไม่เอาคุณไปเริ่มจากตรงนั้นเลย
ใช่ใช่ นะ
แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็จะบอกว่า ตั้งแต่ปี65ที่ผ่านมา
ครับ
คุณจะสังเกตได้ว่าท่านอาจารย์กับคุณหมอนี่เน้นในเรื่องการทำบุญนะ
อืม
อืม
ท่านมีพระยสงฆ์นี่มาบ้านภูเขาเป็นประจำ เพราะนั้นเนี่ยเวลามีช่วงเวลาแบบเนี้ย ท่านอาจารย์ย้ำว่าลูกศิษย์ทุกคนควรจะมาร่วมกันเพราะอย่างน้อยเนี่ยใครที่ทำฮวงจุ้ยแล้วแบบยังไม่แข็งแรง
อืม
อืม
คุณได้มีโอกาสมาทำบุญกับพระอริยสงฆ์เจ้าเนี่ย มันจะช่วยทำให้คุณต่อบุญได้ง่ายขึ้น
อืม
อืม
อุปสรรคต่างๆคุณก็จะลดทอนลงไป
อืม
คุณก็จะแบบชีวิตเขาเรียกว่าราบรื่นขึ้น
อย่างน้อยอะ
ใช่ใช่
ทำอะไรไม่ได้
คุณมาทำบุญตักบาตร
ทำบุญก่อน
คุณมาถวายสังฆทาน
ทำบุญก่อน
คือคำว่ามาทำบุญตักบาตรถวายสังฆทานเนี่ยท่านอาจารย์ก็ไม่กำหนดว่าทุกคนต้องเอามาเท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่ไม่ต้อง อยู่ที่ใจคุณเนี่ยคุณจะใส่อะไรก็ได้หมดนึกออก
อืม
อ่า
ใช่ไหมเหมือนกับที่ผ่านมามันจะเป็น ช่วงตัดกรรมทำบุญกับหลวงตา หลายๆองค์เนี่ยนะ
อืม
อืม
ใจคุณอยากใส่อะไรก็ใส่
บางคนอ่ะผมเห็นอ่ะที่เราช่วยถือนะ
อืม
บางคนใส่ไข่อ่ะไข่ต้ม
อืม อืม
นมกล่องนึงคือ
อืม
อะไรก็ได้ครับอะไรก็ได้แต่แค่ว่า
อะไรก็ได้ อยู่ที่ใจคุณเนี่ย
คุณอยากจะทำ
อยากทำบุญ
อืม
อยากจะทำกับพระ
ไม่ได้ขึ้นเป็น
ที่อริยสงฆ์อ่ะ
ปริยสงฆ์ไม่ได้อยู่ที่จำนวนอยู่ที่ใจคุณเนี่ย
ใช่ ในสมัยพุทธกาลเนี่ย
ใจอะ
เออ
ย้ำมาก
ในสมัยพุทธกาลเนี่ย
อืม
คนที่แบบ ไม่มีกินอ่ะแต่เขาอยากจะไปเจอพระพุทธเจ้า
ใช่ ระหว่างทางไป
บางทีเขาไม่มีอะไรเลยเขามี
พบเจอ เอาข้าวตัวเองพกมาห่อเดียว ถวายเลย
อะไรเขาให้หมด
ใช
นะมันเป็นเหมือนแบบเขาต้องไปเจอท่านอ่ะเพื่อให้ได้เห็นจริงๆได้รับบุญจริงๆ
่ ได้ทำบุญกับท่าน ใช่ ใช่
ใช่
นะครับอืม
เพราะนี้ผมเลยอยากบอกทุกท่านว่า ใครที่แบบฉันยังทำฮวงจุ้ยไม่สำเร็จฉันไม่ได้เริ่มต้นอะไรคุณมาเริ่มต้นจากงานพวกนี้ก่อน
ครับ อืม
ที่บ้านภูเขาอ่ะที่ทุกครั้งนี่จะมีการจัดงานบุญต่างๆเนี่ยขอให้คุณมาเถอะ
ค่ะ
อืม
อืม
แล้วคุณอย่าไปกังวลว่าจองบ้านไม่ได้ อย่าไปคิด
อืม
เพราะเขามีให้จองเต็นท์ได้
อืม
คุณก็มาซะนะอันนี้นะอยากเชิญชวนจริงนะ
ค่ะ อ่า
อืม
อย่างน้อยคุณมาทำบุญเนี่ยมาต่อ ดวงชะตาคุณให้แข็งแกร่งขึ้นได้แล้วฮวงจุ้ยคุณก็จะสำเร็จราบรื่นได้โดยง่ายครับ
ครับ ครับ
ค่ะ ก่อนปิดรายการมาตอบคำถามให้ลูกศิษย์รายหนึ่งคุณแอนทองเชื้อน่าจะทำฮวงจุ้ยแล้วแหละสงสัยมาให้ถามลุงคือขอถามว่าคุณแม่เนี่ยเสียไปแล้วแต่ว่ากระติกน้ำร้อนเนี่ยที่ตั้งไว้เพื่อสุขภาพเนี่ยจะต้องตั้งต่อไหมทีนี้อยากจะถามต่อว่ากระติกน้ำร้อนเนี่ยตั้งเพื่อคุณแม่หรือตั้งเพื่อทุกคนในบ้านตัวเองถ้าตั้งเพื่อตัวเองก็ต้องตั้งต่อแต่ถ้าตั้งเพื่อคุณแม่ที่เสียไปแล้ว
ก็ยกออกเปลี่ยนใหม่
ตั้งต่อทำไม
ก็ยกออกอืม
ไม่มันขึ้นอยู่สองกรณี
เออนี่ไง
คือตอนที่ท่านอาจารย์ไปตรวจเนี่ยท่านอาจารย์มักจะดูว่า
ค่ะ
ส่วนใหญ่คือท่านเน้นเจ้าบ้านก่อน
อืม
คือคุณแม่เป็นเจ้าบ้านหรือคนที่ถามเป็นเจ้าบ้านเราก็ไม่รู้
เนี่ยมันต้องดูคือปกติท่านอาจารย์จะเน้นเจ้าบ้านก่อน
ครับ
อืม
นะแต่ถ้าเกิดว่าภายในบ้านเนี่ย มีคนไม่สบายแบบนี้หรือ
อืม
อืม
แบบต้องการทุกคนได้ดี ท่านอาจารย์จะตั้งในตำแหน่งของบ้านให้
อืม
ซึ่งอันนั้นก็ไม่ต้องเปลี่ยนเลย
ก็เท่ากับทุกคนทานได้
ได้หมด ทานได้หมด
โอเค
ครับ
งั้นก็ชัดเจนตามนี้นะคะก็พบกับเรานะ3คน3ประสานได้ใหม่พรุ่งนี้ในรายการ
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ